หยังน้อจ้า แม่ใหญ่
นี่คันบักเบงคันบักเบง
หัวหน้าใหญ่เฮ็ดหยัง
เฮ็ดคันบักเบงจ้า
โอ้
ขึ้นในปูมื้ออื่น
ขันบักเบ็ง ขันบักเบ็งมาเว้าคือคนโบราณนี่ขันบักเบ็ง
เอาคนโบราณเนาะ
คนโบราณเอิ้นบักเบ็งติ
คันบักเบง
บักเบ็งคือบักเบนเคยกินแต่บักเบนในป่าหั้นแหล้วไปเลี้ยงงัว
บักเบงบักเบง
ติ
เบง
อ่าเบนเบ็งนี่ก็เคยกินแต่หมากเบนซั้นแหล้วไปเลี้ยงงัวหากินหมากเบนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสมัยก่อน
คันบักเบงค่ะคันบักเบง
โอ้ใส่ใบตอง
จ้า
ตองใส่ ดอกพุด ดอกพุดยางตัวนี้
พูดอย่างจ้าพูดแท้ก็มีพูดแท้จัดคันหายเพิ่นเอา
อืม ปัญหาต้องเอาขึ้นทุกวัน ทุกวันพระวันพระใหญ่เนาะ
จ้า
วันพระน้อยก็ขี้คร้านเฮ็ดก็บ่เอาขึ้นละเอาขึ้นแต่ข้างขึ้นวันพระใหญ่ เออ เดือนละเที่ยติวันพระใหญ่ก็ได้
สองเทียตัว
เดือนหนึ่งมีสองเที่ยติหึ บ่แม่นนะ
มีสี่สินสี่สินสินน้อย
มีสี่ศีลแหม เออสี่ศีล
สองสินใหญ่สอง
ก็ส่ำเดือนละเที่ยล่ะ
สี่สินไหม
เอาสี่ศีลก็เอาเอาเอาขึ้นแต่ข้างขึ้นแหม
สองเทีย ไว้ขึ้นหมด
เออข้างขึ้นหรือแม่นข้างแรมก็เอาขึ้น
แล้ว แล้วแต่เลิกสะดวกแล้วไป
อืมแล้วแต่สะดวกคือว่าล่ะเอาเฮ็ดไปแนวใดมีความสุขบ่ได้เบียดเบียนผู้ใด
จ้า
ความสุขของเราทำไป
จ้าจ้าจ้า
อ่า อยู่ได้ไม่ถึงร้อยปีสักคนหรอก
แม่นะจ้า
ดิ้นรนไปผู้ใดก็ได้ ผลสุดท้ายก็แอละแน่หมดล่ะ สู้ไปสู้ไป
จ้า สาธุบุญน้ำกันจ้าได้บุญน้ำกัน
สาธุสาธุสาธุ
ได้บุญน้ำกันนะจ้า
อืม